สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้ครับก็เป็นวิดีโอที่ผมเนี่ยอยากจะมา unbox นะครับ iPad นะครับที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับเป็น iPad Gen 8 นะครับผมก็เป็นปี 2020 นะครับก็คือเป็น CPU ตัวใหม่ A12 นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า iPad นะครับ Gen 8 ปี 2020 นี้นะครับมันมีอะไรมาให้เราบ้างนั่นเองนะครับเผื่อใครจะตัดสินใจซื้อนะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาอะไรแบบนี้นะครับผมโอเคมาดูกันเลยครับโอเคทุกคนก็นี่ครับผมเนี่ยซื้อมาพร้อมกับปากกา Apple Pencil ไอตัว iPad Gen 8 ตัวเนี่ยมันใช้ได้กับ Apple Pencil รุ่นที่ 1 นะครับเพราะว่าผมอยากจะมาวาดรูปด้วยโอเคตามนี้นะครับก็จะมี 2 ตัวเรื่องราคานะครับตัวเนี้ยผมซื้อในส่วนของความจุ 128 GB นะครับซึ่งราคามันก็จะอยู่ที่ 13,900 บาทนะครับส่วนปากกาจะอยู่ที่ 3,400 รวมแล้วก็จะเป็น 17,300 บาทนั่นเองโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ
โอเค นี่นะครับทุกคน iPad ผมดูมุมก่อน อ๋อ นี่ไง มีอันนี้อยู่ เดี๋ยวกล่องเป็นรอยนะฮะ โอเค โอเค ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับผม หน้าจอ โอเคนะฮะ ซึ่งหน้าจอเนี่ยที่ผมไปดูสเปคมาอยู่ที่ 10 นิ้วนะครับ 10.2 นิ้วนะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวขอวางนี้ก่อน ต่อไปจะเป็นซองอะไรเอ่ย ข้างในนี้จะมีสติกเกอร์มาให้เราหรือเปล่า มีเป็นคู่มืออะไรต่างๆนะครับ หมดยัง หมดแล้วเหรอ อ๋อ มีสติกเกอร์ด้วย มีสติกเกอร์มาให้เรา หมดยังเนี่ย หมดแล้วนะครับ มีสติกเกอร์นะครับ ตามฉบับของ Apple มาให้เรา 2 อันนะครับ 2 ชิ้น แล้วก็คู่มืออะไรต่างๆนะ ตามนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับก็จะมี สายชาร์จนะครับ สายชาร์จตรงเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็น Type C ด้วยนะ นี่เห็นไหม เป็นUSB Type C อ่ะ มองเห็นปะ โอเค นี่นะฮะ ตามนี้เลยนะครับผม โอเค แล้วก็สายชาร์จ เป็นตัวนี้ครับ อันนี้คือ เต้ามัน อันนี้คือสาย นี่ครับ เป็น Type C นะครับ โอเค ตามนี้นะครับทุกคน ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ อันนี้คือ unbox ส่วนต่อไปก็คือ pencil นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะ ปากกากัน โอเค นี่ครับปากกา ดึงออกมา ฟืบ นี่ครับ Apple Pencil Designed by Apple in California โอเค แล้วก็จะมีอะไรด้วยนะฮะ มีในส่วนของ ที่เสียบชาร์จเนาะนะครับ แล้วก็หัวปากกา ตามนี้คู่มือต่างๆนะครับ โอเค ตามนี้นะฮะ โอเค ทุกคนทีนี้เนี่ยมาลองเปิดเครื่องกันนะครับ นี่นะครับมาแล้ว นะครับ อาจจะเห็นตัวผมหน่อยนะ เพราะว่าหน้าจอมันดำ นะฮะ เดี๋ยวรอเปิดเครื่องก่อน Hello นะครับ โอเค ตรงนี้ครับก็กดปุ่มนี้นะ นี่ครับเขาก็จะขึ้นมา ซึ่งแน่นอนว่าให้เลือกภาษานะครับ ตรงนี้ผมขอเป็นภาษา English แล้วกันนะครับ แล้วก็ country นะครับ ตรงนี้ผมจะเอาเป็น จริงๆ อ้าว เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่สิ country ผมจะเอาเป็นประเทศไทยนะฮะ เลื่อนลงมา ไทยอยู่ไหน Thailand Thailand โอเค เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกด Set up manually Wi-Fi ผมเดี๋ยวเข้าแป๊บหนึ่ง โอเค กดต่อไป It may take a few minutes to activate your iPad. โอเค Data and privacy continue Touch ID continue โอเค ตรงนี้ผมต้องเปิดอันนี้ป่ะเนี่ย นะฮะ เดี๋ยวผมขอเอาอันนี้ออกก่อนแล้วกัน โอเคนะฮะ เอาไอ้ตัวนี้ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขอแตะหน่อย โอเค เรียบร้อยนะครับ Adjust your grip going to capture the edges of your print continue อันนี้คือข้างๆ โอเค เรียบร้อยนะครับ Touch ID is ready create passcode ตรงนี้ใส่รหัสผ่านแป๊บ โอเค เรียบร้อยนะครับ Apps and data ตรงนี้ choose how you want to transfer apps and data to this iPad จริงๆ เดี๋ยวไม่ต้อง transfer ตรงนี้ก็ใส่ Apple ID ไปนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ตัว iPad มันเริ่มนะฮะ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ continue ไป continue ไป เดี๋ยวอย่าพึ่งนะฮะ Screen time set up later in setting แล้วกัน App Analytics เดี๋ยวอย่าเพิ่งแชร์Appearance นะครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็นตรงนี้ก็จะเลือกเป็น continue ก็คือสีขาวนะฮะ Welcome to iPad get started มาแล้วนี่ครับ เปล่าๆเลยไม่มีติดตั้งอะไรทั้งนั้นนะครับผมโอเคนะฮะ ก็ตามนี้ครับทุกคน เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกล้องกันดูนะครับ ตรงนี้เดี๋ยว allow camera to use location ไม่ต้อง อย่าพึ่ง โอเค กล้องเนี่ยผมไปดูมานะ ประมาณ 8 ล้านนะ กล้องหลัง กล้องหน้าประมาณเท่าไหร่อ่ะ2 ล้านหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะอันนี้กล้องหน้าครับ เฮ้ยแต่กล้องหน้าสวยอยู่นะครับ กล้องหน้าชัดอยู่นะฮะ โอเค กล้องหลังก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปที่ setting ดูในส่วนของ camera นะฮะ ก็ตัวนี้ ตรงนี้ครับ อัดวิดีโออยู่ที่ 1080p 30 fps นะฮะ ก็โอเคอยู่นะครับ ถ้าเป็น 60 แล้วก็อัด 4K เนี่ยจะเป็นรุ่น iPad Air นะ ที่ผมไปดูรีวิวมานะฮะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะนะครับ โอเคครับ ทีนี้เนี่ยลองมาใช้กับ Apple Pencil ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะตอนนี้น่าจะยังใช้ไม่ได้เนาะนะครับ แต่ไม่ได้ น่าจะต้องเปิดก่อน โอเคทุกคนเมื่อกี้เนี่ยผมลองใช้ Apple Pencil ผมก็ว่าทำไมใช้ไม่ได้ครับ แบตไม่มีนะฮะ ตอนนี้ก็คงต้องชาร์จนะครับตรงนี้ครับเวลาชาร์จในส่วนของ iPad 8 เนี่ย มันจะต้องชาร์จตรงตูดแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครไม่ชอบผมว่าก็อย่าซื้อตัวนี้นะครับ ไปซื้อตัวiPad Air ดีกว่า เพราะว่ามันจะเป็นการชาร์จแบบไม่ต้องเสียบตรงก้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือชาร์จแบบแนบติดกับตัว iPad ไปเลยนะฮะก็จะเป็นการชาร์จแบบไร้สายนั่นเองนะครับผม โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องรอชาร์จนะฮะ
สวัสดีครับทุกคนก็วิดีโอนี้นะครับผมมาอัดต่อจากวิดีโอที่แล้วนะครับ เพราะว่าผมเจอปัญหานั่นเองนะครับ ปัญหาอะไรก็คือหลายคนน่าจะสังเกตเห็นอยู่นะครับ ตอนที่ผมเนี่ยเอา Apple Pencil ใช่ไหมไปต่อชาร์จที่ตัว iPad แล้วทุกคนจะสังเกตเห็นว่า แบตไม่ขึ้นนะครับ นั่นแหละผมก็เลยเฮ้ย อะไรวะนะครับซื้อมายังไม่ทันได้ใช้เลยนะครับ แบตชาร์จไม่เข้า ก็ตรงเนี้ยผมเชื่อแหละว่ามันต้องมีปัญหาบ้างนะครับ แต่ผมเพิ่งเคยเจอไง ก็คือซื้อมานะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็ใช้ไม่ได้นะครับ มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ใครที่ซื้อมาครั้งแรกแล้วเจอปัญหานี้นะครับ ก็แน่นอนว่าต้องเอาสินค้าไปเคลมไปเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของ Apple Pencil นะครับ ก็เดี๋ยวผมคงจะมาใช้ให้ดูที่หลังนะครับ อาจจะรอจนของมาแล้วผมก็จะมาอัดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้มาดูนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าในส่วนของ iPad ของผมเนี่ย ผมซื้อเคสมาแล้วนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ ก็ของเกือบครบแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ปากกา Apple Pencil นั่นเองนะครับผม ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของประสิทธิภาพการเล่นเกมนะครับ แล้วก็การใช้งานแอปต่างๆเนี่ย ผมก็บอกเลยว่าดีนะครับ เล่นเกมก็ปรับกราฟิกได้สูงเลยนะครับ แล้วก็เรื่องแอปเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ คือเล่นได้สบายๆ ลื่นปลื้ดๆเลยนะครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาทดสอบเล่นเกมกันนะครับ อันนี้ผมโหลดเกม NBA 2K Mobile มานะฮะ ก็เดี๋ยวลองมาทดสอบเล่นกันนะครับ เข้าหน้าเมนูอะไรก็ลื่นนะครับ มากด play กันเลยนะฮะ นี่นะครับ นี่กราฟิกอย่างสวยครับผม โอเค มาแย่งบอลก่อน ได้บอลด้วยนะฮะ โอเค ลื่นครับ ไม่มีกระตุกอะไรนะ ลื่นเลยนะฮะ ชูด ไม่ลงนะฮะ เอาใหม่ 3 แต้ม ฟึบ โอ้โห ไม่ลง ลองนิดนึง เรียบร้อย สวยงามนะครับ ขัดขวางมัน ขัดขวาง แย่งบอลมา เฮ้ย ย้ายมาชุด โอ้โห ลงด้วย โอเค เอาใหม่ เดี๋ยวอันนี้เอา3แต้มเลย เล่นท่าหลอก เล่นท่าหลอกนิดนึง ก่อนชุด 3 แต้ม โอ้โห ไม่ลง แย่งได้สวยครับ โอ้โห ไม่ได้บอล แย่งมา แย่งมา โอ้โห โดนดังไปทีหนึ่งครับ กลางแสกหน้าเลย
3แต้มไป ไม่ลงอีกแล้ว เรียบร้อยดิลูกนี้ <laughs> อ้าวไม่ลง ส่งบอลไปส่งบอลไป2แต้มก็ได้สวบเรียบร้อย สวยงาม ส่งบอลไปส่งไป3แต้มไปลูกนี้ปึ๊บ สวบสวยงามครับสวยงามลูกนี้ ยังมายังมา สวยสวยสวยไปไปไป ดังดัง ได้อยู่นะครับโอเค ก็นี่นะครับทุกคนก็เกมภาพสวยดีนะครับแล้วก็เล่นลื่นนะไม่มีกระตุกอะไรเลยนะครับโอเคนะฮะ ทีนี้เรื่องของการใช้งานแอปอะไรก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับอย่างเช่น Facebook อะไรอย่างนี้ก็เล่นลื่นนะครับ นี่นะฮะหรือว่า จะเป็นแอปวาดรูปนะอันนี้ผมก็ซื้อมานะ Procreate นะฮะก็เดี๋ยวจะ นี่ครับเอามาทำสติกเกอร์ไลน์นะครับซึ่งตรงนี้ครับผมก็ได้ปากกามาแล้วนะครับไปรับมาเมื่อวานนี้เลยที่เมกะบางนานะครับทุกคนก็เนี่ยจะเห็นได้ว่าผมเอามาวาดรูปได้ตัวหนึ่งแล้วนะฮะโอเคนะครับผมโอเคทุกคนก็ผมเนี่ยได้ปากกามาแล้วนะครับนี่นะฮะเป็นปากกาตัวใหม่เลยนะครับก็ test อยู่ที่ ศูนย์ iCare และก็ใช้งานได้นะครับ ก็พอได้มาปุ๊บผมก็เอามาวาดรูปเลยนะครับนี่นะฮะ นะครับผมซึ่งวิธีการที่เชื่อมต่อปากกาก็จริงๆง่ายๆครับเชื่อมต่อผ่านทางบลูทูธนะฮะเวลาที่เราเข้ามานะเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ setting นะครับ ก็มาที่บลูทูธก็เปิดบลูทูธนะครับแล้วก็นี่ฮะเราจะเห็นว่ามันจะขึ้นว่า Apple Pencil not connected อยู่นะครับเราก็เปิดตูดนะครับเราก็เปิด ในส่วนของ ก้นตัวปากกาเนี่ยนะครับจากนั้นก็เสียบไปให้มันทำการ connect นะฮะ ก็เสียบไปตรงนี้เนี่ยควรเสียบให้ห่างจาก <laughs> ผู้คนนะครับเดี๋ยวแบบบางคนมาแบบ กระแทกเราอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้แบบอันนี้ได้นะมันต้องค่อนข้างระวังอะตรงนี้นะฮะโอเคพอเสียบเสร็จมันจะขึ้น connected นะครับ พอขึ้น connect เสร็จก็ถอดออกมาได้เลยแล้วก็ เอานี้ใส่คืนไปนะครับ ปึ๊บโอเคทีนี้เนี่ยก็ใช้งานได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแตะให้ดู เห็นไหม ใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ โอเคนะฮะ ก็นี่ Procreate เห็นไหมนะครับผมก็วาดรูปอะไรไปนะครับ โอเคนะฮะ ซึ่งสำหรับใครที่แบบจะซื้อมาทำงานวาดรูปอะไรผมก็แนะนำนะว่า มันเป็นอะไรที่ดีมากนะครับiPad กับ Apple Pencil จริงๆ มันจะใช้เป็นตัวPencil ที่มันเป็นไม่ใช่ของ Apple ก็ได้นะ ก็คือพวกแบบthird party stylus พวกตัวอื่นนะครับที่ไม่ใช่ของ Apple แต่ผมว่าของที่มันสร้างมาคู่กันมันก็น่าจะดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็ ใครมีงบก็ซื้อคู่กันมาเลยนะครับ มันก็ดีอยู่แล้วนะครับผมโอเคนะฮะ
โอเคทุกคนทีนี้สุดท้ายนะครับผมก็คือจะเป็นเรื่องของ คำถามนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วผมเนี่ยควรใช้ตัวไหนดีนะครับ อันนี้เอาจริงๆเลยนะครับ ตามคำแนะนำของผมก็คือถ้าใครมีงบเยอะเนี่ยก็เลือกใช้ตัว Pro หรือไม่ก็ตัว Air ไปเลย เพราะว่ายังไงมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครงบไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับ ผมก็แนะนำเป็นตัว iPad ตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถใช้งานเล่นเกมทำงานอะไรได้ทุกอย่างแล้วเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าถ้าทุกคนเนี่ยอยากจะใช้งานยาวๆนะครับ ผมก็แนะนำให้ทุกคนนะครับซื้อตัวความจุ 128 นะครับ ผมเชื่อแหละว่าตัว 32 เนี่ยมันแบบ มันเหมือนจะน้อยไปนะครับ ก็ถ้าใครอยากใช้งานนานๆ ก็แนะนำว่า 128 ดีกว่านะครับ ทีนี้ครับก็เรื่องของคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็เรื่องของปากกาอะไรแบบเนี้ย หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วต้องซื้อไหมนะครับ จริงๆมันอยู่ที่ความจำเป็นของทุกคนนะ ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะเอาไว้พิมพ์งานนะครับ อยากจะพิมพ์คล่องๆก็ซื้อมาเลยนะครับคีย์บอร์ด หรือว่าอยากจะวาดรูปบางคนเรียนแบบวาดรูปเรียนศิลปะอะไรเงี้ยก็ซื้อมาเลยครับ เพราะว่ามันได้ใช้แน่นอนนะครับผม ซึ่งผมจะบอกว่าคือ ถ้าเกิดเราซื้อพวกคีย์บอร์ดอะไรมาต่ออะไรเงี้ยนะครับ เพิ่มเติมเนี่ย ผมจะบอกว่ามันเหมือนกับเรามีคอมเครื่องหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งเป็นคอมที่พกพาได้ง่ายมาก เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องอะไรครับ แบกน้ำหนักของอย่างเช่น MacBook เนี่ยก็หนักอยู่นะครับ ถ้าแบบเดินถือไปทั้งวันอะไรก็คงจะเมื่อยนะครับ ดังนั้นก็ iPad เนี่ยก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ดีมากนะครับผม โอเคครับทุกคนนี่ก็คือจะเป็นรีวิวแบบบ้านๆนะครับ ที่ผมเนี่ยอยากจะทำขึ้นมานะครับ เผื่อว่าเป็นการตัดสินใจนะครับ ก่อนซื้อให้ทุกคนนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่มีงบเยอะๆ อยากจะเล่นตัว Pro ก็จัดเลยนะครับ หรือว่าตัว Air ก็แล้วแต่นะครับ ตามที่ทุกคนต้องการเลยนะครับ หรือใครที่ไม่ต้องการขนาดนั้นนะครับ ก็ตัวเนี้ยมันก็ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ คือใช้ได้ทุกอย่างเลยนะฮะโอเคนะครับทุกคนก็สำหรับวิดีโอนี้ครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการ support ช่องปฏิภาณเพ็งเภานะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องได้แล้วนะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ support และก็รับชมวิดีโอเสมอมานะครับ ยังไงผมก็จะผลิตเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษากันนะครับผม แล้วเจอกันครับ